เมื่อคืนวันพระ เมื่อคืนวันพระอ่ะเนี่ยฝันฝันว่าได้ไปไปไหว้ศาลแต่ก็คือยัง ตอนที่แต้วออกช่อง YouTube ไปตอนนั้นเนาะแต้วก็ฝันว่าได้ไปไหว้ศาลที่เป็นศาลคล้ายๆคือจังกัน เป็นไอ้เอียงก็เป็นพญาปลวกที่แต้วได้ออกตอนนั้นเนาะที่ว่าไร่ตั้งกันแต้วเพิ่นไปไหว้เพิ่นไปไหว้แล้วเราคือจังเป็นเป็นเห็นเห็นเป็นตัวเลขนั่นล่ะ เห็นเป็นตัวเลขอ่าได้ให้ถามว่าแต้วมักมักเลขหยังจริงวันนี้ แต้วก็มักเลขติดศูนย์เด้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ตามแนวทางคือเก่าของแต้ว
นี่คือเก่า
<laughs> มีแนวทางปล่อยคือเก่า
ที่ บ่ได้ไปตามนี่ยังให้คือเก่าบ่ครับ ยังลงแนวทางให้ในกลุ่มคือเก่าบ่
แม่นค่ะก็ยังลงให้คือเก่าลงให้ เอฟ ซี คือเก่าค่ะ
มีกลุ่มอยู่เนาะ
มีเป็นแบบว่าตอนนั้นสร้างกลุ่มเดี๋ยวนี้ก็ส่วนตัวเลยค่ะส่งเป็นส่วนตัวให้เลย
อืม
ก็ add ไลน์มาถามก็อันนี้ได้คือเก่า
ครับ ตัวตัวเลขแนวทางยังคือเก่าอยู่
ค่ะตัวเลขแนวทางก็ยังปล่อยคือเก่า ทุกอย่างก็คือเก่า
คือเก่าเหมือนเดิม
จ้ะเหมือนเดิมขอกะขึ้นอยู่กับว่า เอฟ ซี ผู้ใดค่ะเพิ่นได้ติดตามเนาะค่ะก็แต่ก็ยังปล่อยอยู่คือเก่ากับบางท่านอาจจะอ่าว่าแต้วห่างหายไปโดนแล้วลางคนก็จำเบอร์โทรหรือว่าอ่าอิหยังก็เพิ่นเพิ่นก็บ่เห็นเฮาออกช่อง YouTube เนาะเพิ่นก็จำบ่ได้ แต่ตอนนี้ก็
อืม
ออกช่อง YouTube แล้วล่ะ <laughs> ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อค่ะ
ฝันดีแล้วบ่ค่ะ
อ่า
หัวขาด
เอาเป็นตาม
หลายหลายช่องพร้อมมื้อนี้มา
หลายช่องนะคะโอ้แบบว่าเกือบสิบกว่าช่องพุ่นน่ะมื้อนี้ <laughs> ดีใจ
มื้อนี้มาหลายมาตามถึงบ้านเลย เพราะว่า เพราะว่าได้ข่าวว่าน้องแต้วกลับมาบ้านเนาะ
ค่ะ
ก็อยู่ไกลก็เลยมาได้ แต่ว่าถ้ากลับไปอยู่ฝั่งไกลๆฝั่งลาวก็มันมันไกลเนาะก็เลยได้โทรเอา
จ้ะ จ้ะแม่นค่ะก็ได้โทรเอาเนาะ
เนาะอ่าได้โทรเอา เอา
กลางวันนี้ก็ปังๆคือเก่าหั่นล่ะก็สิถูก
ถ้าหอมแก้มอีกบ่
คือหอมคือสิยากแล้วล่ะบัด <laughs>
มีผู้มีผู้หอมแล้ว
เจ้
มีผู้มีผู้หอมอยู่ทุกมื้อแล้ว
มีคนหอมแล้ว
อืม
<laughs> แม่น
โอ้ยบ่ได้แล้วเฮา
บ่ได้แล้วบ่บ่ได้ท่าแล้วบ่ที่นี่
บ่ได้ท่าแล้วบัด
ท่าบ่ได้แล้ว
นอก
ฝันมาฝันมาจากไหนเนาะครับ
นอกจากว่าไอ้ เจ้าสิมีเวลามาเนาะค่ะก็จั่งสิได้ออกช่อง YouTube ก็เป็นตามความฝันคือเก่าส่วนมากก็เป็นความฝันกับเป็นเลขที่แต้วมักเนาะค่ะ ก็ความฝันก็ที่แต้วบอกไปเนาะ ก็เอาเป็น
บอกบอกเตอเหิงครับเพิ่งจะมาได้ทายทำเนี่ยครับบอกเตอเหิง ฝันจังไดครับบอกความฝันก่อน
เอาเป็นความฝันเนาะ
ครับ
เอาเป็นความฝันเอาใหม่ๆเลยเอาเอาเป็นความฝันฝันฝันเหมือน เหมือนคืนวันพระ เหมือนคืนวันพระอ่ะเนี่ยฝันฝันว่าได้ไปไปไหว้ศาลแต่ก็คือยัง ตอนที่แต้วออกช่อง YouTube ไปตอนนั้นเนาะแต้วก็ฝันว่าได้ไปไหว้ศาลที่เป็นศาลคล้ายๆคือจังกัน เป็นไอ้เอียงก็เป็นพญาปลวกที่แต้วได้ออกตอนนั้นเนาะที่ว่าไร่เนาะ
อืม งวดก่อนนะ
ไร่ หมดก้อนนั่นแหม มาที่นี่ มีมีมื้อคืนคืนคืนวันพระแต้วก็มาฝันฝันเกี่ยวอยู่ฝันเกี่ยวกับเพิ่นนั่นล่ะ ฝันเกี่ยวคล้ายๆคือจั่งแต้วก็ได้ไปไหว้เพิ่นแล้วก็คือจั่งมีผู้หญิงผู้เฒ่าเพิ่นย่างมาคือเก่าย่างมาแล้วก็เพิ่นก็บอกว่า ให้ให้แต้วนี่เอาดอกไม้เอาหยังไปไปไหว้เพิ่นจั่งซี้นะแต้วก็ไปไหว้เพิ่นไปไหว้แล้วคือจั่งเป็นเป็นเห็นเห็นเป็นตัวเลขนั่นล่ะ เห็นเป็นตัวเลขอ่า เห็นเป็นเลขศูนย์แปดสาม เห็นเป็นตัวเลขเด้
เห็นเห็นแบบใด
เห็นเห็นเป็นตัวเลขอยู่
ลอยมาหรือว่าติดอยู่กับอันใดบ่ตัวเลข
เป็นคล้ายๆคือจั่งหม้องอัน หม้องแต้วไปไหว้เพิ่นเราเป็นคล้ายๆคือจั่งคล้ายๆคือจั่งจอมปลวกแหม
อืม
อาทิตย์นี้ก็คือจั่งเห็นเป็นตัวเลขจั่งซี้ล่ะเห็นเป็นเห็นเป็นตัวเลขศูนย์แปดสาม นั่นล่ะตัวเลขที่แต้วมัก
ศูนย์แปดสาม
แม่นในความฝันบัดที่นี้ ในตามตามที่แต้วอันฝันเมื่อคืนอีกเมื่อคืนแต้วอันฝันคล้ายๆคือจั่งเรือนอยู่บ้านอยู่บ้านแต้วเองนั่นล่ะคือจั่งเพิ่นเป็นงานแหมคือจั่งเป็นเพิ่นเป็นงานนี่แล้วคนบักหลายหนึ่ง มันบัดที่นี้แต้วก็เลยคิดว่าอั่น เมื่อแม่นสิออกบ้านเลขที่บ่ว่าซั่นดอกเป็นเป็นคือจั่งเพิ่นเฮ็ดบุญแหมเฮ็ดบุญขึ้นบ้านใหม่จั่งซี้แหม บ้านเลขที่แต้วสองศูนย์หนึ่ง บ้านเลขที่นั่น
สองศูนย์
สองศูนย์หนึ่ง
สองศูนย์หนึ่ง
บางหันเลขออกสองศูนย์ศูนย์
สองศูนย์สอง
สองศูนย์สอง
สองศูนย์สองแต้วฝันเห็นเลขสองศูนย์หนึ่งก็บ่แน่ดอก มันก็ อาจจะวนเวียนอยู่นี่ล่ะเลขก็ได้แต่ให้ถามว่าแต้วมักมักเลขหยังติงวันนี้ แต้วก็มักเลขติดศูนย์เด้
อืม
คิดว่าคิดว่านะความความคิดน่ะนะ
ค่ะ
ว่าได้อาจจะติดศูนย์หรือติดหนึ่งมาอีก แต่ให้ให้ใจมักอีหลีแต้วก็มักเลขศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์หนึ่งศูนย์หกศูนย์สี่ อันนี้เลขหลักศูนย์ ที่แต้วมัก
ศูนย์หนึ่งศูนย์หกศูนย์สี่
จ้ะ
ถ้าสามตัว
อ่าแม่น้องแต้ว
สามตัวก็สิสามตัวก็เอาเป็นเป็นเป็นบ้านเลขที่นั่นล่ะเอาเป็นบ้านเลขที่แต้วดีกว่าสองศูนย์หนึ่ง
อืม
ศูนย์แปดสามประมาณค่ะ
อันเลขเลขที่ว่าฝันนั่นที่ว่าของจอมปลวกก็คือฝันคืนวันพระที่ว่าศูนย์แปดสามนั่น คือเป็นฝันฝันคืนวันพระแต่เมื่อคืนเนี่ยฝันว่าเฮียนเจ้าของน่ะเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญคล้ายๆคือจั่งสิเป็นงานว่าซั่น บ้านเลขที่น่ะสองศูนย์หนึ่ง จ้ะ
ไอ้
ชอบตัวไหนก็เขียนเนาะ
น้องแต้วเขียนเขียนให้แน่มันติจำบ่ได้
เดี๋ยวอันแต้วสีวงกลมดีกว่าเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
อืม
เขียนให้แบบชัดๆเลย
เขียนให้นะครับน้องแต้ว
เขียนแล้วก็ สิได้ อ่า
ไปก็เอินเจแต้วแล้วเห็นเฮา
มีตัวเน้น
เจ๊แต้วเนาะ
อืมเจ๊แต้ว
ตัววงกลมให้
เจ๊แต้ว
แต้วน้องแต้
พร้อมเนาะ
<laughs> อันนี้อันนี้เป็นเลขอันฝันฝันจอมปลวกเนาะฝันขึ้นวันพระ
ว
มาที่นี้
กระดาษแผ่นใหญ่เด้ล่ะครับเขียนตัวใหญ่ให้แหน่
เนาะ
ฮะ
โอ
เขียนตัวใหญ่ๆแน่เปียงเขียน
้ย
เอาเอาตัวใหญ่ๆบ่
เขียนชื่อให้น้ำแน่เอาเปลี่ยนหน้าใหม่เลย
เอา
เขียนน้องแต้วเจ๊แต้วน้ำในแม่หัว นั่นเนาะเพิ่นก็สิฮู้ว่าเด็กผู้ใด อืม
วันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเจ๊แต้วฟันธง
เขียน
อืม
ตุลาคม
อืม อันแรก
หกหกเนาะ
นั่น
ใน
เจ๊ผู้น่ะเพิ่นบ่อยากเป็นน้องหรือเปล่า
บ่เป็นน้องมันดอกสิเป็นเจ้อยู่เร็วๆนี่ล่ะ
เจ๊แต้วโอ้
เออ
วันที่สิบหกดิ
เป็นเจ้อ้าวตัวไหนก่อน
อืม เนาะ
ศูนย์
ศูนย์แปดสามบ่
แปดสาม อันนี้เลขความฝันเด้อค่ะ
ความฝันศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสามความฝัน อันนี้สองศูนย์หนึ่งกับฝันเมื่อคืนฝันว่าเฮียนเจ้าของเฮ็ดบุญ ฝันว่าเฮียนเจ้าของเฮ็ดบุญ
สองศูนย์หนึ่ง
จ้าอันเลขมากส่วนตัวนี่เด้อ ส่วนตัวไม่เกี่ยวกับความฝัน ศูนย์สี่ ศูนย์หก
ตัวไหนอีกครับ
เลขมัก
เน้นเน้นมาเลย
เอาเน้นๆเดี๋ยวสิวงกลมให้เด้อค่ะเอฟซี
เอาครับ
อย่าอย่าสิว่าหลายเด้อเดี๋ยวสิเอาเน้น
เขียนมาแล้วเดี๋ยวเอาปากกาสีแดงเขียน
บ่
สีแดงวง
ปากกาสีแดงวงกลม
เดี๋ยวเพิ่มเด้อให้คิดอีกจักนี่ก่อนอันนี้ให้เด้อบัด
วงกลมตัวสีแดง
วงกลมแดงแดง
แดงจึงครึ่งเนาะ
อ่าตัวมันออกเลยนะ
มันต้องอยู่นี่ละ
ครับ
มันบ่ไปไสดอก
ว่าไปใส่ตี จะไปไหนรอด
อืมเอาเอาเป็นบ้านเลขที่เจ้าของอัดไปนี่ละ
เอา
ๆเต็มเต็มเลย
เอาโซ่บ่ทีนี่
ไปไสบ่รอดดอกนะ
ไปใส่บ่รอด
มักพร้อมตัวนี้เอา
โซ่ระบาดเนี่ย
เอาโซ่หินโซ่โซ่ให้พี่น้องเพิ่นถ่าโดนแล้ว
ข้างบนเบอร์โทร
อ่า อ่ะสรุปนะครับเนาะสรุปความฝันครับ ของน้องแต้วหรือว่าเจ๊แต้วนะครับในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นความฝันทั้งสองคืนเนาะเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับศูนย์ แปด สาม
จ้ะ
สอง ศูนย์ หนึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก เป็นตัวเลขที่ชอบ
แม่นค่ะ
แล้วก็สอง หนึ่งกับเจ็ด สอง ตัวมักตัวเน้นตัวชอบที่สุดก็คือ สอง ศูนย์ หนึ่ง กับสอง หนึ่งนะครับตัวมักที่สุดเนาะ นะครับมีอยู่สองชุดแค่นี้
ค่ะ
พี่น้องมักชอบจัดไปเลยนะครับสำหรับแนวทางของเจ๊แต้วนะครับเนาะสำหรับเบอร์โทรนะครับ